เป็ดอยู่ร้านส่งมันมา มันจะหัวมันบอกว่าจะ มันสีหน้าคนไทยคนนั้นเขาบ่เคย
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีตอนดึกๆ เนาะพี่น้อง
สวัสดี FC ทุกคนเด้อ
คือแม่น้องวินนั่นเอง
แม่น้องวินเนาะพี่น้อง FC หลายๆ ท่านก็บอกว่า
อันนี้คืออาซีเลยนี่ อากับป้า
แบบว่า FC
อากับป้าเจอกันครั้งแรกสิประมาณนี้เลย
FC หลายๆ ท่านก็บอกว่า ไม่น่าเลยน้องวินน่ารักเหมือนใคร หน้าจิ้มลิ้มเหมือนใคร เหมือนพ่อกับแม่นี่เอง แม่ก็สวยพ่อก็หล่อนะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะพี่น้อง มาฉลองกันพี่น้อง เจอหน้ากันมึง กว่าสิได้ ครั้งแรกได้เจอหน้ากัน ขนาดข่อยก็ยังเฮิงแล้วบ่ได้เจอหน้าพี่น้อง มามาพี่น้อง
เพิ่นว่า
เนี่ยชวนแต่บ่ยกบ่เบิด ชวนแต่บ่เบิดเบิ่งเด้อ
FC ว่าตกลงใครสะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็ก
ข่อยเจ้ศรีเป็นสะใภ้ใหญ่ เพราะเราเฮ็ดเป็นทุกอย่าง ข่อยเฮ็ดยังบ่เป็น ข่อยอาศัยแล้วข่อยย่างตามกฎเนาะ
อันนี้สะใภ้หมู่ย่า
ส่วนพ่อน้องวินนอนแล้วพี่น้อง
บ้า
เอาแม่นบ่
โอ้ยได้นอนกอดลูกแล้ว เราคิดฮอดลูก
เพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นให้เพิ่นนอนกอดลูกเพิ่นบ่ เบียร์ห้าขวดบ่เบิดจักเทื่อ แง่นงอกแง่นงอกอยู่นี่ แน่นท้อง คืนบ่ลงเลย
เออ แต่ฟังแล้วก็สมมุติแบบอยากกินแต่ข้าวหน้าเป็ด แล้วมันก็สีหน้า
เว้าเรื่องผีกัน
เว้าเรื่องผีมัน แล้วมันก็สีหน้าเข้ามา มึงฮู้บ่ กว่ากูสิเข้ามาร้านมึงได้ กูถ่าจนเบิดมื้อเบิดคืน
เอ้า คือว่าจังซั่น
มันนำมาจากหม่องต่อวัดสระแก้วหยัง
ป๊า
ของเขมร
ว่าอีนั่นเลิกงาน 3 ทุ่มปุ๊บ มันบอกว่าจะ มันเข้าในร้านบ่ได้ แต่ว่ามันเข้าได้อยู่ทางปั๊ม
เบิดท่อนตัวนี้
ของเขมรเนาะ
ทางปั๊มที่ว่ามันมืดๆ เนี่ยมันบอกว่า
พี่น้องเรา
กว่ากูสิเข้ามาได้ กูยืนถ่ามึงอยู่เบิดมื้อเบิดคืน บัดมันย่าง มันเลิกงาน 3 ทุ่มปุ๊บ มันย่างเข้าในหูซอยร้านจะเห็นอ่ะ ปุ๊บ มันก็เวียนหัวหน้ามืดเลย มันก็แล่นเข้าห้อง แล้วก็ไปนั่งไห้อยู่ในห้อง อีน่ะ ตอนแรกผู้ใดก็ว่ามันเป็นบ้า ว่ามันเป็นบ้าอยู่ซื่อ
อันนี้ มันตัว อันนี้ไผบ่เจอกับโตบ่เชื่อแล้ว เพราะว่าข่อยเองก็เคยเจอกับโตคนที่เฮ็ดงานนำกันนะพี่น้อง แต่ก่อนนะ อยู่แถวมหาชัยอ่ะ ก็เจอของเขมรคือกัน ของเขาไว้ในห้อง แบบนี้เขาก็เลยลืมเอากลับ เขากลับบ้าน เขาลืมเอาของในห้องน่ะไปนำ มันก็มาเฮ็ดคนที่ไปอยู่ ไผๆก็บอกว่าลาวเป็นบ้า อันที่จริงลาวบ่ได้เป็นบ้า ของเขาลาว
ฟังเพลงเบาๆไปนำแล้วกัน
พ่ออยู่ผู้เดียวแม่เอ้ยอ๋อ เออ พ่ออยู่ผู้เดียว ลำอยู่ผู้เดียว
เว้าแล้วว่าเลย ต้องพาข่อยอาบน้ำนำเลยมื้อนี้
ก็นี่เด้กันถามนางที่เรื่องที่ได้ป่วยรอบก่อน ก็มาแต่หัวกับผม
บ่
มาก็ถือตีนกูอยากกิน อยากกินแต่ลาบเลือดบอกง่ายๆ
บ่ ต้องเฮ็ดให้เพิ่นกิน
อยากกินแต่ลาบ บ่ให้แล้วบ่ลาบ ก็เฮาบ่ลาบ เฮาก็บ่เลี้ยงบ่หยัง เฮาบ่ให้กิน ห้ามเอง เฮาก็เลยบอกว่า เจ้าไปอยู่หลังเขาพุ้น ไปอยู่ผู้เดียว ไปจั่งใด๋บ่มีหยังกิน กูมาไกลแล้วว่ะ
สู้ได้ขี้
กูมาหาสู สูขี้ถี่เอามาให้กูกินแหม กูอยากกินลาบเลือด กูอยากกินเป็ด อยากกินควายหยัง เฮาบอกเฮาบ่ให้
เถียงกันอยู่กับเป็นผี
เถียง เฮาก็เถียงกับผี เว้าง่ายๆ
บ่
แม่หมอก็ถือตีนแต่เฮาย้านอยู่ตาเนาะ
เอาตอนจะไปเราได้แบบธรรมดาแบบจะเป็นแฮงจะไปตอนไหน
จนสุดท้ายแล้วค่อยหาหมอ หาแถวลาว หาไปเขมราฐก็ไป ซูมกันไปนั่น ขึ้นตะฟังลงตะฟังนะ เขาจนคนนั้นพวกตำรวจเขาเจ้าก็จนบ่ตรวจบ่หยัง ไปเบิ่งมันบ่รอดเด้ แบบว่าขึ้นตะฟังมันแฮงเมื่อยเด้ ปกติก็เมื่อยอยู่แล้วนะ อันปวดหัวนี่คือมันจะสิระเบิดหัวนะ ปวดอีหลีหรอ ปกติแต่เก่าเขาก็เป็นคนปวดไมเกรนอยู่แล้ว มันนี่ก็ไปหาหมอก็ตรวจหาโรคหยังก็บ่ได้มี คันว่าเป็นไข้สายพันธุ์ใหม่หยังก็บ่ได้เป็น มันก็กลับมาว่ากินยาไข้แน่ ก็กลับมาก็คือเก่า เจ้าคิดเบิ่งเป็นไข้นี่กินยานะ มันร้อยอันพันอย่างนะ บ่ได้มีการง่วง บ่ได้มีการหลับการนอน เบิดคืนสอดแจ้ง จนตะฟองไปหาหมอเขมราฐก็มา
มื้อนั้นที่พากันนอนอยู่ข้างนอกน่ะ
แบบว่าหลับตาไปแล้วมันเห็นมาในตาหน้า
ก่อนนางสิเป็นน่ะ ไอ้ออกมื้อนั้นน่ะ ข้อยมาเข้าห้องน้ำเลิกๆ จักว่าจักโมง จักว่าจักโมงแหละ
มานอนอยู่นอก
ข้อยว่าเห็นผู้หญิงน่ะ ผู้หญิงน่ะใส่ชุดสีดำแล้วก็ผมยาวๆ นั่งหันหลังอยู่ในตั่ง ข้อยก็เลยถอยจ้าเลยก็แล่นเข้าห้อง บัดนี้กำลังเปิดประตูห้องแล้วก็หันมาเบิ่งอีก ตาผาก็บ่เห็น บัดนี้หันมารอบสองน่ะ รอบแรกน่ะเปิดประตูมาก็เจอจังๆ ลงนั่งหันหลังให้ บัดมามื้อใหม่ทางผัดไข้ เพราะว่าบัดผีสิมาเฮ็ดน่ะเป็นผีผู้ชาย
เพราะว่าขนาดอยู่ในเฮือนนะมันยังเข้านั่งได้
ก็ว่าจะบ่มีของ อันที่จริงอะ ปกติอยู่ในเฮือนในชาติมีของ
เคยเป็น เคยเป็น คล้ายๆ ว่าเราเคยเป็นมาก่อน
เอาแบบเพื่อนมาจิตเฮาอ่อน
บัดเวลาเฮาบ่สำบายนะนี่
น้อยหนึ่งมัน
มีแนวต้องมาซูน
แต่มัน
มันก็เข้าได้นะ เฮาอ่อน
เฮาอ่อนเนาะ เอาแต่มื้อนี้เฮาต้องแข็งไว้กันนะ
แข็งนี่คือคอนะคะ โอ้ย เบาๆ ดอกพี่น้อง ฉลอง พบกันครั้งแรกเลยจ้า
เจอกันครั้งแรกก็ต้องม่วนเนาะ
เบาๆ เนาะ
เอฟซีถามว่าตกลงใครสะใภ้เล็กสะใภ้ใหญ่
เราตกลงกันเอาเองเนอะ
สะใภ้
อันนี้ใหญ่เกิน อาจจะเกิดก่อน
ใหญ่
เอาจักปีแล้วปีนี้
ปีนี้ 29
ห่างกันแค่ 10 ปีเอง
เฮ้ย มันบ่แม่นปัญหาอันนั้น
นะ
แค่ตัวเด็ก
เพิ่น 29 ทางนี้ 39 พี่น้อง
มันแค่ตัวเด็กก็สิไปนับเรื่องอายุ
โอ้ย ยังบ่เบิด มันแน่น
กินข้าวคือว่ากินน้อยเดียว
สิตื่นบ่ทัน นึ่งข้าวให้คุณแม่
โอ้ย ข่อยลุกให้นี่เอง เอาแนวดังไฟอยู่แต่
ดังเกิบข่อย เมื่อบ่ได้ไปซื้อแนวอ้อยไฟไปให้ลาว
เนาะ อันนั้นเนาะ วันเสาร์เราจะซื้อเนาะ ไปลงไปตลาดกันเนาะ วันเสาร์เนาะ วันเสาร์จะไปตลาดกัน ซื้อมาให้เรา
เดี๋ยวนี้แล้วดังเกิบอีกเนี่ย
อ๋อ เลือกเงินฝากให้ครูเลือกคือว่าดังเกิบ เฮ้ย ถามลูกชายเลย
ไม่เอาแนวอ้อยไฟเราเกิบ
อาเจก
ถ่านไข่น่ะนะ คือว่าเนาะ
อาเจก
ถ่านไข่อย่าว่าแล้วได้ไปเผาอีก
พอนะ จะเอาเบียร์ป่ะ
บ่ ปวดหัวสิตาย
แน่
ปวดหัว
กินไปเบิดสี่ห้าขวดผู้เดียว
โอ้โห สี่ห้าขวดผู้เดียว คนนั่งเป็น 10 มาสี่ห้าขวด
ว่าไปซื้อมาอีกรอบที่สอง
เนาะ
ข่อย
อุ้ย หลวงพ่อซุกโดนไปเก็บ
ตามที่ข่อยเบิ่งนะ ให้น้องเพิ่นสี่ห้าคน ผู้หน้าตาแบบคือผู้ใหญ่ บ่แม่นว่าละหน้าแก่ คือเอาตาย แบบแล้วคือผู้ใหญ่ แต่ว่าคือพ่อน้องวินนี่คือเด็กน้อย
อุ้ย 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 มีตีบอ่อน จกตีบไปได้หลายคน
บ่ แบบจังใดล่ะ แบบว่าเฮาเบิ่งแล้วมันจะคือแบบ
ขอแป้วของม่วงสุกเนี่ยค่ะโดนแล้ว
ใช่ เราก็สังคมเนาะ เราเป็นคนนิสัยผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
เราบ่ได้
ลูกกินมื้ออื่นเช้า มันสุกจนมันหวานเนาะ
ไปบอกตายไปเป็นที่สูงสิงกับไป
มันโดนกิ่งลงมา
ลูกเจ้ากิน
ต้น ขายยามมื้อเช้าต้องเห็นด้วย เดี๋ยวเขาเห็นแล้วมันสิ เขาหาว่าหมกหมกมันกินตัวเขาต้นเขาเอง มันบ่ได้ถูกกัน เออ ไปนอนกับหลานมันจะมันงุ้มหาเจ้าบ่เห็นอีกนะ
แต่มันงุ้มหา
งุ้มหาแม่ใหญ่ บ่แม่น ก็หายได้
ฝนตกแล้วตอนเช้าไผเปิดอ่ะท่านคิดว่าเป็ดนี่
เช้านี้แม่ปลุกได้จน 6 โมง แล้วนึ่งข้าวแล้วลงมาทำ
ใจเรามักดนตรี
เดี๋ยว เดี๋ยว
หนักยังกันมาเอาเลย
ลองนิดหน่อยให้น้องจะหาหกขวบ
หลังจากที่มื้อนี้เพิ่นขึ้นไปก็จักสิได้เจอกันอีกตอนไหน นอกจากเพิ่นขึ้นเฮือน
เป็นปีแล้ว
ปี 2 ปีเลยสิมาพ้อกันอีกเทื่อนึง
สองเหรอ
เพิ่นขึ้นเฮือนตอนไหนนะ
ตอนที่ข่อยมีเงินจะซอยข่อยที่ จะซอยข่อยได้ตอนไหนข่อยก็มาตอนนั้นน่ะ
ตอนนี้นะซอย
เก็บเงินไว้ซอยขึ้นเฮือนอยู่
เออ นั่นแหละ แล้วข่อยก็มาตอนนั้น ให้เจะเก็บเงินก่อน
ซอยตัวเองซะก่อน ช่วงนี้
ปาร์ตี้ลาว
บ่มีหนี้มีสินก็ถือว่า โอ้ย สาธุแล้ว
ถือว่าเนาะ บ่เป็นหนี้เป็นสินก็พอแล้วเนาะ หาส่ำพออยู่พอกินก็พอแหละ แต่ว่าเฮาบ่เป็นหนี้เป็นสินก็โอเคเลยนะ
บ่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐเขาว่า
ถามว่ามีเงินเก็บบ่
บ่มีคือกัน มีแต่กินไปวันๆ
มีใส่กุ้มเดือนแต่ละเดือนนี่ก็ถือว่า
โอเคแล้วนะ โอเคนะ ตอนนี้ก็มีความสุขเลยอยู่บ้าน ข้อยยังอยากอยู่แน่ ยังมาบอกเลย จะมาเปิดอันนั้นช่องให้หลานเลย
ได้ลูกคนที่สองจะ
เจ้าเตรียมโตโลด
เอาเลย ลูกคนที่สองมาอยู่หั้น ไผสิเลี้ยงหานมซอยทั้งหมดเจ้า จะเอาไปแม่คนหนึ่ง หายคนหนึ่ง
เพิ่นน่ะ
ไปเย้าได้เลยนะ เย้าวินวินบ่
บ่ อาจจะเอาคนน้อย
วินวินติดแม่เรา
จะเอาคนน้อยไปเลย ข่อยออกมาปุ๊บจะเอาไป
เฮาก็เที่ยวเมือเที่ยวมาแล้วเบิ่งซอย เฮาก็ฮักหลานเฮาก็ได้
ดีว่าได้เจ้าไปเที่ยวไปเที่ยวมาก็ยังพออุ่นเนาะ
หลานเฮาก็ฮัก
จะได้เจ๊สีเด้ เที่ยวไปเที่ยวมาก็ยังพออุ่นใจ เพราะว่าเจ้าก็ไปมาหาง่ายกว่าข่อย คือข่อยบางทีปีหนึ่งบางทีเขาไถนาง่ายกว่าเทื่อเดียว
เจ้า มื้อเจ้าเอามันขึ้น เจ้าเอาเราขึ้นไป ข้อยก็สิให้แม่ไปนำ
ไปไส
ไปนำเอามาเด้
โอ้ ข่อยเฮ็ดบ่ลง ออกเสีย เอามันหนี ข่อยเฮ็ดบ่ลง ข่อยอีตนนะ ขนาดข่อยเลี้ยงออกมา ข่อยเลี้ยงแต่ 3 เดือน ข่อยยังสิไปจากลูก ข่อยยังไห้ตั้งแต่นี้จนฮอดปากเซ เจ้าเชื่อบ่ว่าข่อยไห้จนฮอดปากเซ
ถ้าเบิ่งไปตั้งแต่เมื่อ
แต่ก็ไปไห้อีกทีหนึ่งอยู่ไสบ่
จักหน่อย
เจ้า
อยู่ห้องนอนกอดเสื้อผ้ามาเลยก็ไห้
จักหน่อยมื้อเจ้าอยู่เฮิงๆ อยู่จักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่มันติดเจ้าเอง มันติดคนไวคือหยัง
ติด แต่ว่ามันก็ลืมยายบ่ได้
ลืมบ่ได้เดียว
ลืมแม่ใหญ่บ่ได้ บ่เห็น
แต่ละมื้อ มื้อตาขึ้นมามันก็เห็นย่ามันเลย
ยามมื้อเช้าคือกัน
เดี๋ยวไป
ถ้าบ่เห็นแม่ใหญ่มันก็ไห้ เจ้าเอาไปโลด ถ้ามื้อเจ้าเอามันอยู่มันไห้อะ มื้อเจ้าสิยั่วมันจั่งใด
เอาไปก็บ่ลง แต่ต้องคิดเห็นว่าขนาดเฮาเลี้ยงแค่ 3 เดือนเฮายังฮัก
แม่ใหญ่เรา
อันนี้คือเราเลี้ยงตั้งแต่ 3 เดือนมาจนใหญ่เนาะ
แต่ผู้
เฮ้ย สมเราอยากได้ เราอยากได้ลูก บ่แม่นข่อยอยากได้ให้เรา
หัก
เจ้าสิไหวบ่แม่ เจ้าสิไหวบ่แม่
ไหวตลอด ไหวตลอด แม่ ข่อยมิ่นบ่มาได้แม่ จักสิท้อง เอามาเด้อ เอามาเด้อ แม่ไหว ไหวตลอด
ถ้าแม่นว่าได้ ถ้าแม่นว่าได้
ความไหวของเราเหรอ แล้วเราเจ็บเราเป็นเราก็ยังบ่ได้บอก
เดือดต้นเนาะ
บ่ เจ้ายังเจ้าก็บอกว่า คือนี่ก็ใกล้สุดสบายเนาะ
ใกล้สุด
สบายลูกอยู่ใกล้สุด
ข้อยก็อาศัยเจ้าสองคนแหละ มันไปอยู่ไกล งานเป็นหันเป็นนี่มา 2-3 เดือนจะมาเทื่อหนึ่ง ข้อยก็อุ่นใจดีใจเลย ไม่เอาอะไร
ไผสิเลี้ยงหลานดีกว่าเท่าอีแม่ อีแม่เราเลี้ยงแค่ ยิ่งกว่าหยัง
อันนี้เนาะ
ส่ำไข่
ขนาดลูกหลานข่อยอยู่บ้านเนาะ บ่จักกิน เอาอีก กินแล้วเช็ดซ้ายเช็ดขวาเมือคือกัน
บ่แม่นว่าสิให้อยู่หยัง
ยอมรับว่าเราเลี้ยงสะอาด สิมาเว้านะนี่นะ ขี้ไก่ขี้ก้อนหนึ่งก็ต้องหาหยังทิชชู่มาเช็ดก้นอยู่แถวเฮือนของบ่ได้มีแน่ๆ นี่เต็มอยู่ <laughs> เว้าอีหลี อันนี้เรื่องจริงค่ะ เว้าเรื่องจริงเนาะ
ขนาด
ข่อยมาอยู่แฮง
ขนาดเรายากหลานแล้วลงมา
บ่แม่นว่าสิปล่อยให้เพิ่นแบบว่าสกปรกอิหยัง
ข่อยมา เอาความคิดให้เนาะ ข่อยมาสองคน ข่อยยังบ่มีความคิดว่า เออ ต้องถางหญ้าเฮ็ดหยังให้แม่ เออ เห็นเจ้ามาจะถาง อาจจะแบบถางหญ้าให้แม่ เออ ว่าเขายังมีความคิดว่า เออ ต้องเฮ็ดให้เฮือนแม่เป็นอีหยังว่าเฮา ข่อยคือคิดบ่ได้แนวนี้ ว่าอันนี้ยอมรับเรื่องจริงเลย อันนี้เด้อ อันนี้เรื่องจริงเลย ข่อยยอมรับว่า
มีลูกมีหลาน มีเด็กน้อย เฮาก็คือจั่งเอามา เฮาก็คิดเห็นเฮาบ่
อันนี้ข่อยเชื่อ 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 ข่อยบ่เถียง
เฮาย้าน
ขนาดข่อยไปอยู่
งูเงี้ยวเขี้ยวกะปอม บ่ เห็นบ่มาเฮือนก็เก็บ
เก็บ
มายามใดก็เก็บให้
เขาลงมาเทื่อแรกเขาเอาเฮือนเราไปแปลง เบิ่งคักๆ บ้านแต่ละแต่ละต่างกันเวลา เฮือนเราคือแปลงใช่ปะ
บ่ ข่อยมาเอาลูกมาให้ลาวเลี้ยง ข่อยอยู่ มาอยู่เท่าสิได้เป็นเดือน ข่อยยังบ่มีความคิดว่า เออ ต้องถางหญ้าได้ออกได้ เดี๋ยวลูกเฮาย่างเฮาเด้อ ข่อยยังบ่ได้คิดเรื่องนั้น บัดเห็นเจ้า เออ ถ่าย บัดเห็นเจ้ามากับเจสีมา เออ มาเก็บ เออ ที่จริงเฮา ข่อยควรสิคิดได้ว่า เออ มันต้องเก็บ ต้องกวาดแล้ว บางทีก็ เออ ตัวเองคิดบ่มีสมองสิคิดอย่างนี้อะนะ
ทางหลาย ทางหลายคือเอาตายเด้อ
เอาตาย
คือเอาตาย
เอาตายเจ้าเองทาง ทางเบิดมันทางมันมามันเก็บ ทางมันเก็บ
เออ ข่อยก็ยังลูกข่อยเอง เออ ข่อยก็บ่มีความคิดว่า เออ มาต้องเอาลูกมาให้แม่เลี้ยง ยุ่งเยิงมันได้ต้องถางหญ้า ข่อยยังบ่ได้คิดแนว
เขาก็อยากให้เพิ่นอยู่สะอาดสะอ้าน เขามาเห็นหมู่ก็ยังว่า เออ เพิ่นสะอาดสะอ้านอย่างนี้เนาะ กูก็อยากให้อยู่สกปรกโปกเถื่อ คือจั่งหลานมันก็ย่างไปเบิดเนาะ มันย่างได้มันก็ย่างไปทั่วจังซี่
แต่ข่อยก็คิดถึงนะที่มีหลานให้พวกเจ้าว่าซั่น <laughs> ถึงสิบ่ได้ไปยิงแต่ก็ได้ผู้ชายก็ยังดีเลย
ตายมันเองฮัก ตายมันเองฮักหลานมันส่ำหยัง มาก็อู้
จะพูดบ่
ดมอยู่
จะฮักมากกี่บัว ไปผูกแขนให้หลานสิฮู้บ่ให้เท่าไหร่
เท่าไหร่
ให้ 10,000 ผู้ใดค่ะ ให้เป็นหมื่นผู้ใด
เอ้า
ข่อยบอกว่าเอาตาย บ่เอาดอก มันหลายหลาย จะเอาไปใช้ จะมีเงินใช้ มันเอา จะเอาไปโลด บ่เอาดอก ให้หลานสัก 1,000 หยังก็ได้ ข่อยบอกนะ พอได้ซื้อแชมพูแพมเพิร์ส
ซอยมือมึงขึ้นเฮือนเด้อ
เออ จะเก็บไว้ตอนข่อยขึ้นเฮือน พุ้นจะบ่ต้องซอยดอกตอนนี้ เอา ข่อยเก็บไว้ทีเดียว ข่อยสะสมไว้ตอนขึ้นเฮือน
จักสิขึ้นตอนใดล่ะพี่น้อง
ตอนไหนก็อย่า ข่อยสะสมไว้ก่อน
ตอนนี้เพิ่นยังเฮ็ดเฮือนอยู่พี่น้อง เพิ่นยังบ่แล้วอยู่
2-3 ปีก็เดี๋ยวข่อยสะสมไว้ก่อนข่อย
2 ปียังขึ้นเนาะ จะได้มีเงินหลายๆ ไปกินกัน 3 มื้อ 3 คืนเลย
มันต้องแนวนั้นไหน ต้อง 3 มื้อ 3 คืน แล้วเฮาต้องไปนอนนี่
เออ เอาบ่ มีกระซ่าง
นี่เด้
ฮะ บ่
เดี๋ยวเจจี้นะ เจจี้ เจจี้ มานี่ มานี่
กระซิบ กระซิบจะว่า
ว่าตอนข่อยออกลูกใหม่ เอาตายเอาเงินไปผูกแขนหลานซื้อซอย 10,000 บัดนี้อาเจกว่าเพิ่นรอซอยตอนขึ้นเฮือน
ถ้าสิรอซอยตอนขึ้นเฮือนอยู่
ว่าโอเค เก็บเงินไปก่อนอีก 2-3 ปี แบบ 3-4 ปีก็อย่ามันเก็บไว้ ไปสะสมไว้ทีเดียวเนาะ แต่ก็แถมมาว่าให้
เว้าจำ เว้าจำว่า เว้าจำว่าสิแก้ รอมันมาก่อน
ข่อยรวมไปทีเดียว ข่อยเก็บไปสะสมไปบาทเดียว อย่างน้อยไปอ่ะ
ตะแลบแก๊บ ตะแลบแก๊บพี่น้อง
อ่ะเบิร์ด คอยไป ไอ้ยังวะ
ไปไปไป กิน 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 เฮากินซ้ำนี้ มื้อหน้าเฮากินใหม่อีก
มื้อไปกินงานดองเขา
มื้อไปกินงานดองเขา
บ้า มื้ออื่นกับงานดองพี่น้อง มื้ออื่น
เขาต้องไปเบิดคู่คนเลย สิบ่แห้งไปบ่
บ่ว่า เขาเจ้าไปเบิดทุกคนแหละ
เจ้าเราหมดคู่คน
เออ เขาก็ไปที่ไปก็เห็นหน้าเห็นตา เขาบ่ไปบ่คือเนาะ
เออ
เออ เขาก็ เขามาบอกข่อย เอาไปผูกแขนนะ
โอ้ อยู่เฮือนมีแต่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีแม่
เขาก็คุ้มไหน
ไปเบิดห้าคน
คนละแสน
ถือถุงไปนำบ่เฮา
เฮาก็ถือถุงไปใส่ก้อยใส่ต้มมากิน
ตู้เย็น
ตู้เย็นเฮาเต็มแล้ว บ่มีหยังแซ่ ตั้งแต่จะมานี่จะบ่มีหยัง ตู้เย็นเจ้า
ซื้อมาหลาย
บ่แม่นน่ะ เจ้าก็ซื้อ ข่อยซื้อของมาน้อยเดียว เจ้าซื้อมาหลายกว่าข่อย
น้อยเดียว สองคันรถ เจ้าอย่าว่าว่าน้อยเด้อ
เจ้าเนี่ยซื้อมาหลาย ข่อยจะเอาของข่อยมาแซ่ก็บ่ได้
เฮาบ่ทันเข้า เฮาตั้งแต่เฮามาบ่ทันเข้าโค้งจักเทื่อ กินยาว
ได้ไปซื้อของ ได้ซื้อมาแต่ปากซอง
วันเสาร์ วันเสาร์เฮาเข้าตลาดนี่ก็พอแล้ว
วันเสาร์เฮาสิเฮ็ดข้าวปุ้นกินเนาะพี่น้อง
ข่อยอยากกินนำฝีมือจ้ะ ข่อยเบิ่งคลิปแต่ข่อยอยากกิน อยากกิน บอกเดี๋ยวข่อยมากินข้าวปุ้นเลย อย่างน้อยข่อยคนเดียวโลหนึ่งพุ่นใด เอาบอกอีหลีแล้วข่อยคนกินเก่ง เห็นบ่ข่อยอ้วนเนี่ย
จะมากินข้าวปุ้นบ่
มากมาก
ปี๊ดคือกันกับข่อยจ้ะ คันซั่นเฮา เพราะว่าเฮาซื้อหลายโลอยู่ เพราะว่าวันเสาร์เฮาสิลงซื้อข้าวปุ้นอยู่ตลาดเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิยาวพอสมควรพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่มารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้อง ทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้อง
ครั้งแรกนะคะ ว่าถือข้อนะคะ สิพ้อกัน
ตัดไป รอบสุดท้าย
สิบ่ได้มีหม่องโจก
ขอบใจเด้อ เอฟซีที่มาติดตามเจ้ศรีกับบ่าวดีโอ
อนาคตต่อไปก็อย่าลืมมาติดตามเพิ่นนำเด้อ
อย่าลืมมาติดตาม
เพิ่นสิมีซ่อง
ให้ลูก
เพิ่นสิมีซ่องน้องวินวิน
สิเปิดซ่องให้ลูกเด้อ
แต่ตอนนี้เนี่ยอีก 3 ปี 4 ปีไปทำงานกรุงเทพฯก่อน เพิ่นว่าสิหาเงินซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ซะก่อนเนาะพี่น้อง
ไอโฟน 17 ออกมาแล้ว ไอโฟน 17 โลด
ไว้กดติดตามเพิ่นก็แล้วกันเนาะพี่น้อง
โอเคพี่น้อง ไปพี่น้อง
โอเค บ๊ายบายเด้อ
ติดตามพรุ่งนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีครับผม